มีความรู้สึกหนึ่งที่ ทำให้เป็นทุกข์ รู้สึกด้อย รู้สึกแย่ รู้สึกไม่มั่นคง ในชีวิตผมมายาวนานมาก นั่นคือความรู้สึก ที่ เรารู้สึกด้อย ที่เราไม่มีอะไรเหมือนคนอื่น มันทำให้รู้สึกว่า ถ้าคนอื่นมีอะไรเราต้องมีอันนั้นด้วย ถ้าคนอื่นทำอะไรเราก็ต้องทำอันนั้นด้วย ถ้าคนอื่นแต่งตัวยังไงเราต้องแต่งตัวอย่างนั้นด้วย และเราจะรู้สึกมั่นคง รู้สึกดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้เสมอ เพราะว่า มันมีค่าใช้จ่าย และก็ เราต้องทำงานมากขึ้น ถ้าเราไม่มีเงินพอ ฉะนั้นเวลาเรา อยู่ในสังคมเนี่ย เรามักจะบอก สอนกันอยู่เสมอว่า อยู่ใน ฝูงหงส์ต้องเป็นหงส์อยู่ในฝูงเหยี่ยวต้องเป็นเหยี่ยว นั่นคือสิ่งที่เราถูกสอนมา มันก็เลยทำให้ผมนี่รู้สึกแย่ที่ เพื่อนมีรถแต่เราไม่มีรถ เพื่อนมีเสื้อผ้า ยี่ห้อดังๆใส่ แต่เราไม่มี กลายเป็น ปมด้อยเป็นความทุกข์ ที่ยาวนานมาก แล้วก็กลายมาเป็นปมในทางความคิดที่ทำให้รู้สึก ว่า เราแย่ เราจน และก็ยอม จำนนมากขึ้น และเราก็จะไม่ดิ้นรน ไม่สร้างสรรค์อะไรใหม่ เพราะเรากลัว มันทำให้เกิดความกลัวขึ้นมาในใจความกลัวตรงนี้แหละที่ทำให้การเติบโตในชีวิตของเราหดลง สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมกลับมาคิดใคร่ครวญมากขึ้นว่า ทำไมเราต้องทำเหมือนกัน ทำไม คนต้อง ใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน ต้องใส่ชุดใหม่เสมอ ทำไมต้องมีรถ ทำไมต้องมีนั่นมีนี่ อะไรที่มันดัง ทำไมต้องมีอันนั้น เราจึงจะรู้สึกมั่นคง มั่นใจ มันทำให้เรามั่นใจจริงหรือเปล่า มันทำให้ผมกลับมาสืบค้นในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นว่า การมีสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เรารู้สึก มั่นคง หรือมั่นใจมากขึ้นจริงหรือเปล่า จากการเฝ้าดูแล้ว สืบค้นดูแล้วก็จะพบว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มั่นคงมากขึ้น ตรงกันข้ามมันทำให้เรารู้สึก อ่อนไหวมากขึ้น เพราะเราไม่ได้มีมันตลอดเวลา เราไม่ได้มีเงินที่จะซื้อสิ่งเหล่านั้นตลอดเวลา ฉะนั้นเวลามี โทรศัพท์ใหม่ออกมาปุ๊บทุกคนมีรุ่นนี้กันทั้งหมดเลยอะแต่เราไม่มีเรารู้สึกแย่ แต่ถ้าเราต้องซื้อรุ่นนั้นเราจะต้องจ่ายหลายหมื่นบาท หลายหมื่นบาท ทำงานหลายเดือนกว่าจะได้เงินตรงนั้น แต่พอได้ตรงนั้นมาปุ๊บเรารู้สึก ดีใจรู้สึกอบอุ่น รู้สึก ภาคภูมิใจที่จะคุยกับเล่นกับใคร ไม่นานเลยอ่ะรุ่นนั้นหมดอายุลงรุ่นใหม่ออกมาอีกแล้วก็ห่อเหี่ยวลงอีกนั่นหมายความว่ามันไม่ได้แก้ปัญหา การวิ่งตาม สังคมวิ่งตามแฟชั่นตรงนี้ ไม่ได้แก้ปัญหากลับสร้างปัญหาอีกเพราะว่าเราจะไม่เคย ทันแฟชั่น ไม่เคยทันกระแส ของการบริโภคเลย เพราะเราวิ่งตามมันนั่นเอง นี่คือสิ่งหนึ่งที่ ทำให้ผมต้องกลับมาคิดว่า ทำไมเราจึงรู้สึกแย่ที่เราไม่เหมือนคนอื่น มันไม่ดีตรงไหน ที่เราไม่เหมือนคนอื่น ผมก็ นั่งคิด ว่าการทำตามคนอื่นเนี่ย มันดียังไง ปรากฏว่าผมไม่ค่อยเห็นข้อดีของมันอย่างยั่งยืนเลย มีแต่ข้อดีระยะสั้นหรือความภาคภูมิใจความตื่นเต้นในระยะสั้นเท่านั้นเองแต่ในระยะยาวมันกลับเป็นความ เลวร้าย มันทำให้เราเป็นหนี้ทำให้เราไม่มีเงินเก็บมันทำให้เราทำงานหนักขึ้นทำให้เราเครียดมากขึ้น มีนิสัยที่ กลุ้มเครียด บ่อยขึ้น ฉะนั้นข้อเสียของมันเยอะ การตามแฟชั่นหมายความว่าการตามคนอื่นหรือตามแฟชั่นตามค่านิยมต่างๆเนี่ยหมายความว่าเราไม่ได้ คิดเอง เราไม่ได้ใช้ความคิด พอเราไม่ใช้ความคิด เราก็เป็นแค่คนที่รอฟังคำสั่งและก็รอตามคนอื่น เท่านั้นเอง ฉะนั้นชีวิตที่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองโดยเฉพาะทางความคิดเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่างเปล่า รู้สึกไร้สาระ ชีวิตไม่มีค่าไม่มีความหมาย แม้จะมีสิ่งของมากมาย แต่ เราไม่มีหัวสมองเป็นของตัวเองเลย เรารอให้ กระแส มันดึงเราค่อยวิ่งตาม กระแสไม่ดึงเราก็หดเหี่ยวลง แค่นั้นเองเหรอ ฉะนั้นการทำตามคนอื่นไม่ได้ทำให้เราเกิดเสน่ห์ขึ้นมาเลย มันไม่มีอะไรพิเศษ อย่างคนที่ทำเหมือนกันคิดเหมือนกันอย่างเงี้ย อย่างทหารตำรวจ พระแต่งตัวเหมือนกันตัดผมเหมือนกัน เวลามองดูปุ๊บเราจะไม่เห็นความต่างไม่เห็นความหลากหลาย มันก็ไม่มีความงามทุกอย่างเหมือนกันหมดเหมือนกับผลผลิตที่ออกมาจากอุตสาหกรรมเหมือนกันหมดทุกอย่าง อะไรคือเสน่ห์ล่ะไม่มีเลย ฉะนั้น ในเมื่อมันไม่มีเสน่ห์ไม่น่าสนใจ และไม่สร้างสรรค์ ไม่ได้ทำให้เราเติบโตไม่ได้ทำให้เราภาคภูมิใจมากขึ้นอย่างยั่งยืน แล้วเราทำ อย่างนั้นเพื่ออะไร นี่คือสิ่งที่ผมเริ่ม ตั้งคำถามกับตัวเองมากขึ้นว่าแล้วเราจะไปทำสิ่งอย่างนั้น เพื่ออะไรกัน ในเมื่อมันมีต้นทุนที่สูง และผล ที่ไม่น่าประทับใจเลย จากนั้นมาผมก็เลยต้องฝึก ฝึกที่จะ ทำอะไรที่ต่างจากคนอื่น ซึ่งการฝึกทำสิ่งที่ต่างจากคนอื่นเนี่ย มันยากมากเพราะเราถูกฝึกให้ตามมาตลอด พอทำอะไรแตกต่างจากคนอื่นปุ๊บคนก็จะมองเราด้วยสายตาที่ บ้าเปล่า เพี้ยนไหม สติดีไหม เนี่ยคนก็จะมองอย่างนั้น ฉะนั้นเราต้อง อดทน เข้มแข็ง ที่จะทำสิ่งที่แตกต่าง มันจำเป็นมาก พอเราอดทนพอ ทำได้ปุ๊บขึ้นมาเนี่ย คนก็จะยอมรับ ทันที ถ้ามันทำได้จริง ถ้าทำไม่ได้คนก็จะบอกว่ากูว่าแล้ว แต่เขาก็จะคิดอย่างนั้นไม่นานเขาก็ลืม ฉะนั้น การที่จะ ให้คำพูดของคนอื่นมา กำหนด สิ่งที่เราจะต้องคิดจะต้องทำเนี่ย มันจึงเป็นสิ่งที่ไม่คุ้มค่า ฝึก ที่จะเปลี่ยนแปลง ฝึกที่จะกล้าที่จะทำ ในสิ่งที่แตกต่าง นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมาก มันตื่นเต้นมาก ผมเริ่มจากฝึกสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันทำให้เห็นการแตกต่าง แม้แต่การเลือกใช้ชีวิต ผมก็ ฝึกที่จะทำให้มันแตกต่างเพราะผมไม่ชอบ ที่จะไปทำงาน แต่เช้ากับเย็นเช้าเย็นเป็นงานประจำ ซึ่งผมไม่ชอบแบบนั้นคนที่ชอบก็ไม่ได้มีปัญหาทำไปได้แต่ว่าคนไม่ชอบเนี่ย มันเป็นการฝืนมันเป็นทุกข์ผมไม่ชอบผมก็ต้องมาออกแบบชีวิตผมใหม่ ผมก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น เนี่ยการฝึกแบบเนี้ยมันทำให้เรา มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ผมฝึก ที่จะ คิดต่าง ทำต่างจากคนอื่นเนี่ย เป็นเวลามากกว่ายี่สิบกว่าปีสามสิบปีมาแล้ว มันจึงทำให้ผมรู้สึกว่า มันมี อิทธิพลต่อชีวิตเราสูงมากมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างไม่น่าเชื่อ ฝึกใหม่ๆก็คือฝึก ฝึก ที่จะใส่เสื้อผ้า ที่ เก่าขาด เพราะว่าคนทุกคนเวลาเข้าไปในเมืองจะต้องใส่เสื้อผ้าสวยเสื้อผ้าใหม่เสมอ เพื่อให้ดูดีมีฐานะมีสกุล แต่ผมก็มีนามสกุลอยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวล ผมก็มีฐานะอยู่แล้วก็คือฐานะยากจน ก็ไม่ต้องกังวลอะไรฉะนั้นถ้าเราจะใส่ แบบที่ คนอื่นไม่ใส่ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกของเรา พอใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆเข้าไปในเมืองนั่งรถเมล์ไปปุ๊บเนี่ย คนก็จะ มองด้วยสายตาเหยียดหยามดูถูก คนก็จะ ไม่อยากเข้าใกล้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความรู้สึก อาย สูญเสียความมั่นคง สูญเสียความมั่นใจตัวเอง อายมาก อาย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  อายจนบอกตัวเองว่า เราบ้าจริงหรือเปล่าเนี่ย เรามาทำอย่างนี้เพื่ออะไร เราทำไปทำไมทำไมเราไม่เลิกเราทำไมไม่ทำเหมือนคนอื่น อารมณ์จะบอกเราอย่างนี้แต่สติมันจะบอกว่า ไม่ได้นะ นี่คือการฝึกนี่คือการทดลองว่าที่สุดของความอายมันคืออะไร ที่สุดของความอายมันคืออะไร เราก็อยู่กับมันไปเรื่อยๆโดยไม่หยุด ไม่เลิก พอมองเห็นคนมองเราด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามมองจากหัวจรดเท้าปุ๊บ ความอายมันพุ่งขึ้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 น เราก็เฝ้าดูความอายตรงนั้นว่าดูซิว่า มันจะ สมองแตกตายไหม อกแตกตายไหม เราก็ดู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 ความอายมันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นมันบอกว่าต้องหยุดนะต้องหนีนะต้องไม่ทำอะไรบ้าๆอย่างนี้อีกนะ แต่เราบอกว่าไม่หนีเราจะอยู่ดูมันจนถึงที่สุดแต่สักพัก มันก็ลงพอลงมาก็รู้สึกธรรมดาเหมือนเดิม เออมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า แล้วก็พุ่งมาอีก พุ่งขึ้นมาอีกอายมากๆขึ้นมาอีก คนมองดูด้วยสายตาแวบเดียวเท่านั้นหน้าชาเลยอ่ะ อายขึ้นมาอีกเราก็บอกว่า ช่างมันเดี๋ยวมันก็ลง มันก็ลงจริงๆแล้วมันก็ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงมันก็เป็นอยู่อย่างนี้เป็นเวลานานมากทีเดียว ในที่สุด เมื่อเกิดความรู้สึกอายรู้สึก หน้าชารู้สึกไม่มั่นคงรู้สึกไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมาเนี่ย ผมจะไม่หนี อยู่ตรงนั้นแหละอยู่กับมัน อยู่กับมันตรงนั้นแหละดูซิว่ามันจะขึ้นสูงสุดได้ขนาดไหน ในที่สุดไม่นานมันก็ลงพอมันลงปุ๊บผมก็รู้สึกธรรมดา พอมันธรรมดาแล้วก็รู้สึกว่า เราไม่ได้มีปัญหานี่ เราก็ใช้ชีวิตธรรมดาเราไม่ได้ทำอะไรที่มันเลวร้ายเราไม่ได้ทุจริตคอร์รัปชันเราไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ได้ไปด่าใครไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แต่คนอื่นเขาสร้างปัญหาเองคนอื่นเขาทำให้ตัวเขาเดือดร้อนเองว่าผมควรจะใส่เสื้อผ้าที่ใหม่สวย ทันสมัย เขาจึงจะเฉยกับผม ฉะนั้นคนมันกี่ล้านคนละบนโลกใบนี้ ผมจะไปทำให้คนทุกคนรู้สึกอย่างนั้นเพื่ออะไรกันล่ะ แค่วูบเดียวเท่านั้นเองที่เขารู้สึกแล้วเขาไม่รู้จักผมด้วย เนี่ยพอมาคิดอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ผมเห็นว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้มีปัญหานะ แต่คนอื่นๆเนี่ยที่มองผมต่างหากที่มีปัญหา แต่วิธีคิดของผมเนี่ยผมเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของผม นี่คือ สิ่งที่ได้เห็นว่า เออจริงๆแล้วผมไม่ได้มีปัญหา ผมเอาปัญหาคนอื่นมาเป็นปัญหาผม แล้วผมจะพยายามที่จะแก้ปัญหาให้คนอื่นโดยการแก้ที่ตัวผมมันเป็นไปไม่ได้ พอฝึกมองอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าเนี่ย ชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปทันที เริ่มเปลี่ยนไปมากทีเดียว คือ ผมมีความมั่นใจสูงขึ้น มีความมั่นคงทางภายในสูงขึ้น มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงขึ้น และสิ่งที่ตามมาคือมันทำให้เรากล้าที่จะทำอะไรที่เราเชื่อมั่น เราเห็นว่ามันจริงมันถูกต้อง กล้าที่จะทำ โดยไม่ต้องสนใจเสียงนกเสียงกาหรือสายตาของนกกาทั้งหลายอยู่ข้างๆเรา มันรู้สึกผ่อนคลายมาก อยากทำอะไรได้ทำ อยากไปไหนได้ไป อยากกินอะไรได้กิน นี่คืออิสรภาพที่แท้จริงที่ผมรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มาก มันยิ่งใหญ่จริงๆ มันทำให้รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยแม้ว่าเกิดมาภายในเวลาอันสั้นๆบนโลกใบนี้แต่มันมีค่ามีความหมายเหลือเกิน แม้ว่าเราจะไม่ได้มีเงินฝากเงินเก็บไม่มีทรัพย์สินอะไรมากมาย แต่เรากลับภาคภูมิใจแล้วก็มีความเพลิดเพลินกับการมีชีวิตอยู่มากเหลือเกิน เราไม่เคยคิด ท้อถอยไม่เคยคิด เหนื่อยหน่ายท้อแท้เลยชีวิตมีพลังมีพลังมีพลังที่จะก้าวจะเดิน และทำให้เรากล้าที่จะทำอะไรต่าง แม้ไม่มีเงินไม่มีทุนแต่ผมกลับรู้สึกว่าผมทำอะไรมากกว่าได้มากกว่าคนที่มีเงินด้วยซ้ำไป อยากทำอะไรมันได้ทำเลยพอเราคิดต่างได้เนี่ยมันทำให้เราเห็นช่องทางที่จะทำได้มากมายเราจะไม่มีคำว่าอับจนตรงนั้น นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากที่จะต้องมาเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง พอเข้าใจอารมณ์ปุ๊บโลกนี้แทบจะไม่มีปัญหาเลยเพราะโลกไม่มีปัญหา มันมีแค่อารมณ์เราเท่านั้นที่เป็นปัญหา ฉะนั้น ทุกวันนี้ผมจึงไม่เคยคิดที่จะ ตามแฟชั่น คนนั้นมีอันนี้ต้องมีคนนี้มีรถนี้เราต้องมีคนนี้มีอย่างนี้ก็มีผมไม่เคยคิดอยากจะมีอย่างนั้นเลย เพราะว่าคนอื่นมีแล้ว แล้วเราจะไปมีเหมือนเขาทำไมคนอื่นทำแล้วแล้วเราจะไปทำเหมือนเขาทำไม ก็รู้แล้วว่าทำแล้วมันเป็นอย่างนั้นมีแล้วมันเป็นอย่างนั้นเราจะไปเป็นอีกทำไมเป็นอย่างอื่นดีกว่าไหมสนุกกว่าไหม นี่คือความงดงามของการมีชีวิตอยู่มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยกล้าที่จะทำอะไรที่แตกต่าง ได้ มากมายเลย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมไม่กล้าผมขี้อายมากอย่างครั้งแรกที่ผมตัดสินใจทำอะไรใหญ่ๆในชีวิตคือผมตัดสินใจเดินทางไปฟิลิปปินส์ทั้งๆที่พูดภาษาอังกฤษ ไม่ค่อยได้เลย ไม่ได้เลยก็ว่าได้ก็ได้ไม่กี่ประโยคแต่ไปไปคนเดียว ไปคนเดียวไปโดยไม่รู้เรื่อง นั่นเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ สามสิบกว่าปีที่แล้ว บินไปฟิลิปปินส์คนเดียว แต่ สิ่งที่ได้คือความเชื่อมั่นในตัวเองว่าไปแล้วไม่ตาย ทำอะไรที่อยากทำได้ เคยเดินทางเคยคิดอยากเดินทางท่องเที่ยว ก็ไป ต่อมาก็ได้ทำอะไรต่างๆที่แตกต่างออกไป อย่างกลับไปอยู่บ้านครั้งแรก คนในหมู่บ้านไม่มีใครหว่านข้าวทุกคนดำนา ผมรู้สึกว่าการดำนามันเหนื่อยมันปวดหลัง ผมก็เป็นคนแรกที่ไปหว่านข้าว หว่านปุ๊บ ในสมัยเกือบยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครหว่านข้าวในนาปกตินะคนจะหว่านข้าวในนาที่เป็นนา เขาเรียกว่านาทามเป็นหลักคือนาน้ำท่วมนั่นเอง ฉะนั้นคนที่บ้านผมไม่มีใครหว่านข้าวเลยถ้าไม่ใช่นาน้ำท่วม ผมไปหว่านปุ๊บคนก็บอกว่าผมบ้า มันไม่ได้กินหรอกแต่พอผมได้กินข้าวเกี่ยวข้าวได้ปุ๊บปรากฏว่า คนก็ทำตามทั้งหมู่บ้านแล้วก็หมู่บ้านอื่นก็ทำตาม หลายๆคนก็ทำ ตามนี่ทำให้เห็นถึงว่าถ้าเราทำอะไรแตกต่างเนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรใหม่ เกิดของใหม่ขึ้นมา แต่ถ้าเราไม่กล้าทำต่างมันก็จะเป็นเหมือนเดิม อย่างผมทำบ้านดินครั้งแรกคนก็บอกว่าบ้า ทำแล้วโดนฝนมันก็เปื่อยไปทำเสียแรงทำไม คนคิดไม่ออก แต่ผมก็ต้องทำทั้งทั้งที่คนบอกว่าเป็นบ้า พอทำปุ๊บมันก็ทำให้ผมนี่มีทางเลือกว่าเออผมไม่ต้องจ่ายเงินเป็นล้านเพื่อที่จะมีบ้านหนึ่งหลังเหมือนคนทั่วๆไป ผมจ่ายแค่ ไม่ถึงแสนก็เป็นหลังแล้วหรือไม่กี่หมื่นก็เป็นหลังแล้ว เนี่ย มันก็ทำให้เกิด ทางเลือกใหม่เกิดของใหม่ขึ้นมาฉะนั้นการคิดต่างทำต่างการไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาน้อยเนื้อต่ำใจไม่ใช่เรื่องที่เราจะรู้สึกแย่ แต่เรากลับต้องภาคภูมิใจที่เรากล้าคิดต่างกล้าทำต่าง เพราะความแตกต่างคือความ มั่นคงความแตกต่างคือความยั่งยืน ฉะนั้นเราไม่ต้องการคนที่คิดเหมือนกัน ทุกคนคิดเหมือนกันเนี่ยคือความล่มสลาย มันจะไม่มีการพัฒนาไม่มีการก้าวหน้า มันไม่มีการเติบโต ฉะนั้นเราต้องคิดต่างและทำต่าง จึงจะเกิดความมั่นคงและเกิดความงดงาม ผมจึงรู้สึก เคารพและเชิดชูคนที่คิดต่างจากผม คนที่วิพากษ์วิจารณ์ตำหนิติฉินทั้งหลายเนี่ยผมไม่เคยโกรธไม่เคยมองเขาในแง่ร้ายเลยกลับรู้สึก ขอบคุณที่เขากล้าคิดต่างดีใจที่เขากล้าคิดต่าง เพราะอะไร เพราะมันทำให้เราเห็นแง่มุมที่แตกต่างออกไป ไม่จำเจไม่น่าเบื่อ ฉะนั้น การได้คิดต่างทำต่างเนี่ย ผมว่ามันงดงาม ผม กล้าทำอะไรต่างๆได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเสียเงิน เสียเวลา เสียเกียรติยศ ชื่อเสียง เสีย อะไรต่างๆ ช่างมัน ผมไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านั้น สนใจแค่ว่าเราเข้าใจอะไรใหม่เพิ่มขึ้น เราเห็นอะไรใหม่เพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมันสนุกตื่นเต้น มีชีวิตชีวามาก ดังนั้นผมจึงกล้าทำอะไร ต่างจากคนอื่นได้อย่างง่ายมาก กล้าที่จะทำโฮมสคูลให้ลูก ในขณะที่คนรอบข้างทั้งหลายบอกว่าผมนี่ทำร้ายลูก บ้าไม่เอาลูกเข้าโรงเรียน เนี่ยผมก็ทำแต่ปรากฏว่าทำแล้วมันไม่ได้มีปัญหามันดีด้วยซ้ำไป เพื่อนๆหลายคนก็เริ่มทำตาม ผมกล้าที่จะ ทำอะไรที่ ฝืนความรู้สึกของคนได้มากขึ้น นี่คือ อิสรภาพ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการมีชีวิตอยู่